เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วได้อีก
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 19 แล้วนะครับ วันนี้มา cardio กันนะครับ โดยเทรนเนอร์โอนะครับครูสอนนั่นเอง
อย่าได้คิดที่จะมี
แต่จะทำให้เหนื่อยด้วยวิธีใดก็ตามแล้วนะครับมาเกาะเทรนเนอร์โอได้เลยนะครับมา
ต้องโดนสะกดให้ลื มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม ที่ชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ครับถึงครับ
ไม่ใช่แค่
นี่เทรนเนอร์โอมาในคติที่เรียกว่ายกแค่ยกขาก็ผอมได้นะครับ
ที่ฉัน
ไม่รู้ว่าจะจริงไหม
ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
เดี๋ยวพี่ถึงต้องอยู่กับเขา
เธออยู่ตรงนั้
อุ้ย แรงเกินเจ็บเลย
น อยากเพียงแค่ชิด
อุ้ยทำแรงเลยเมื่อกี้นะครับเจ็บเลย
เท่าไร
อุ้ยหูแรงมากอ่ะ
สักที
เทรนเนอร์ไม่จับเวลาเหรอครับ
ไม่แต่ครับ เดี๋ยว อยู่ที่ว่าจะบาดเจ็บจะไม่ไหว
ออกกำลังกายมีหลายท่าแล้วนะ
ได้ใครไม่ไหวก่อนคนนั้นแพ้ไง
มีไม่มีผ้าเช็ดเหงื่อ
แพ้ดูแล้วเนี่ย
ไม่ตอบไม่ได้